สวัสดีค่ะ FC เรามาพบกันอีกคลิปนะคะ สูตรมาครบสองตัวบนล่างนะคะ FC เมื่อวานก็ไม่ได้ลงคลิปเนาะช้างก็ไม่ค่อยสบายตัวนะคะปวดหลังปวดเอวมากเลยนะ มาเรามาดูกันนะคะ ฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายการพนันทุกชนิดนะคะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ FC ส่วนที่เรามาตั้งค่ะ หลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะ เอารางวัลที่หนึ่งทั้งหกตัวมาตั้งนะคะ ส่วนที่วิธีการคำนวณนะคะ เอาห้านี้นะมาบวกสามบวกสามนะคะ ก็เป็นหนึ่งค่ะ อ่ะหนึ่ง สอง หกนะคะ เอาสองนี้นะมาบวกเก้าบวกเก้านะคะ ก็เป็นศูนย์นะคะ อ่าศูนย์หนึ่งห้าค่ะอ่ะทีนี้จับคู่ก่อนนะ จับคู่เสร็จแล้วนะมีเก้าชุดนะคะ ก็จะมาทั้งบนทั้งล่างนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะมาตัวกลับนะคะ FC โซนนี้จะเป็นล่างนะคะ โซนตัวนี้จะเป็นบนนะคะ มาสองตัวบนค่ะ ดูงวดที่สองนะคะ เอาห้านะคะ มาบวกสามบวกสามนะคะ ก็ยังเป็นหนึ่งค่ะ หนึ่ง สอง หกค่ะ เอาห้ามาบวกสองบวกสองนะคะ ก็เป็นเก้าค่ะ เก้าศูนย์ เก้าศูนย์สี่ค่ะ อ่าส่วนงวดนี้นะ ก็ สองตัวล่างเข้าที่คู่นี้นะ สองตัวบนมาที่คู่นี้ค่ะ FC อ่ามาบนล่างนะคะ เออมีได้โชคสองต่อเลยนะ อ่าที่นี่เรามาดูกันงวดที่เพิ่งออกไปนะคะ FC เอาศูนย์นะคะมาบวกบวกสามบวกสามนะคะ ก็เป็นหกค่ะ หก เจ็ดหนึ่งนะคะ เอาห้านี้มาบวกสองบวกสองเป็นเก้าค่ะ เก้าศูนย์สี่นะ เนี่ยส่วนงวดที่เพิ่งออกไปค่ะสองตัวล่างนะคะ เข้าที่ตัวกลับนะ เข้าที่ตัวนี้นะโซนสองตัวบนนะคะ มาที่ตัวกลับเช่นกันนะคะ FC อ่าก็ต้องกลับเผื่อนิดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวช้างจะเน้นให้นะคะสองตัวล่างเราจะเอาตัวไหนบ้าง แล้วสองตัวบนเราจะเล่นตัวไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาตามกันอีกสูตรสามตัวบนตรงกันนะคะ เออ มาต่อกันงวดที่จะออกนี้นะหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะคะ เอาสี่มาบวกบวกสองบวกสองนะคะ ก็เป็นแปดค่ะ แปดเก้าสามค่ะ เอาเก้านี้มาบวกหกบวกหกนะคะก็เป็นหนึ่งค่ะหนึ่ง อ่าสองหกนะคะ อ่าใช่แล้วเนาะ อ่าเดี๋ยวจับคู่ก่อนนะ อ่าอันนี้จับคู่เสร็จนะคะ FC อ่าอันนี้ถ้าสมมุติว่าเขาจะมาสองตัวบนล่างนะเดี๋ยวพี่ช้างเน้นให้ดูนะคะ เดี๋ยว เราดูตัวนี้ก่อนนะโซนสองตัวล่างนะงวดนี้ก็มาแนวนี้เนาะสองตัวบนก็มาแนวกลางนะคะโซน ตัวนี้สองตัวล่างไอ้สองตัวบนก็ยังมาแนวกลางนะคะ สองตัวล่างมาแนวล่างนะคะ เอ่ออันนี้สองตัวบนมาด้านบนนะคะอันนี้มาด้านล่างนะคะส่วนงวดนี้นะถ้าสมมติว่า เอฟ ซี นะคะจะเน้นนะคะเน้นสองตัวล่างก็จะเป็นคู่นี้นะคะตัวนี้คือสองตัวล่างนะคะ ส่วนสองตัวบนนะคะเราก็เน้นคู่นี้นะคะเอ่อสามชุดนี้นะสองตัวบนนะตัวเน้นนะที่อันแบบนี้เราก็เอาไปเป็นตัวกันนะคะเอาอย่างนี้อ่ะพี่ช้างเขียนให้นะคะ สองตัวบนนะคะตัวเน้นนะคะก็ต้องกลับเผื่อนิดหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เอ่อถ้าสองตัวบนเราก็เน้นที่ มีตัวเลขหนึ่งนะคะอันนี้เราก็เอาเป็นตัวกันนะคะสองตัวบนตัวกันนะคะส่วนสองตัวล่างที่ตัวเน้นนะคะก็จะเป็นตัวนี้นะคะแต่ว่ามันจะมีอีกสูตรสองตัวล่างของเราเขาไม่ตรงกับในนี้นะคะอาจจะตรงกับตัวเลขแปดบ้างนะคะก็เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะมาแบบนี้หรือเปล่านะคะเออหรือว่าอาจจะมา สูตรนี้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาตามกันดูอีกสูตรจะเป็นสูตรสามตัวบนตรงนะคะว่าในสูตรสามตัวบนตรงนั้นจะมีสองตัวบนที่มันชนกับสองตัวบนของสูตรนี้หรือเปล่านะคะ เอฟ ซี ตั้งใจดูกันนะคะจะได้ตัวที่เน้นๆกันนะคะเราก็เอาตัวที่เทียบชนกันล่ะค่ะนะคะจะได้ไม่เปลืองงบนะ ส่วนสูตรนี้ก็ยังเป็นสูตรเก่านะคะสูตรเก่าจะเป็นสูตรเก่าสูตรนี้ค่ะ เอฟ ซี ความจริงนะคะสูตรนี้เขาจะมาสองตัวบนล่างพี่ช้างเพิ่งสังเกตเห็นนะอ่าเขาก็จะเป็นสูตรนี้ความจริงจะเป็นสูตรเก่านะคะ เอฟ ซี นะเขาเข้าตั้งแต่งวดนี้นะคะเขาเข้าสองตัวบนล่างตั้งแต่งวดนี้นะคะจะเป็นสูตรเก่านะเห็นไหมคะที่เรามาเทียบชนกันนะถ้าดูดีๆนะคะส่วนอันนี้ก็ เข้าสองตัวล่างนะคะสองตัวบนของเรางวดนั้นที่ออกสองศูนย์นั้นจะเป็นห้าสองนะคะอ่ะก็มีเห็นไหมคะเออถ้าเราไม่เอาเทียบชนนะคะเขาก็มีนะคะส่วนงวดนี้สองตัวบนของเราที่เป็นเก้าสองค่ะ เอฟ ซี เก้าสองนะคะก็มีเก้าสองนะคะเออส่วนงวดที่เพิ่งออกไปนะคะก็หกสี่นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นช้างก็เลยมาทำให้ใหม่นะคะเพิ่งสังเกตเห็นนะ เอฟ ซี อ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอ่าก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ เอฟ ซี เก่าและใหม่นะคะก็ขอให้โชคดีต่อไปนะคะก็สวัสดีค่ะ